เล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องยกให้กับผู้บริหารสาวสวยคนดังนะคะ อย่างบอสนิดคุณสุทธดานะคะ ประธานกรรมการบริษัท ชิฮาดะ ไทยแลนด์จำกัด เจ้าของธุรกิจอาหารเสริมเพื่อสุขภาพแล้วก็ความงามชื่อดังนะคะ ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแบรนด์ชิฮาดะ ที่ล่าสุดทุ่มงบแบบไม่อั้นนะคะ จัดงานฉลองโบนัสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการขอบคุณตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ ภายในงาน Shihada Bonus and Red Party สองพันยี่สิบเอ็ด ณ เรือสิริมหรรณพเอเชียทีคนะคะ ไปเมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมา พร้อมด้วยแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ พรีเซนเตอร์หนุ่มสุดหล่อของแบรนด์ อย่างหนุ่มยุ่นภูษณุนะคะ แล้วก็นางงามนักแสดงสุดแซ่บอย่างสาวฝ้ายสุภาพร เข้าร่วมงานพร้อมร่วมมอบรางวัลเช็คเงินสดนะคะ ให้กับตัวแทนผู้โชคดีภายในงานนี้อีกด้วย
วันนี้นะคะนี่ก็ตั้งใจที่จะจัดนะคะฉลองยอดขายของโบนัสของตัวแทนนะคะที่ครบรอบในเดือนเมษายนนี้ค่ะวันนี้นะคะก็เตรียมรางวัลมาแจกถึงแปดล้านบาทเลยทีเดียวค่ะก็วันนี้ก็เป็นเงินสดนะคะให้กับตัวแทนนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะมีรางวัลพิเศษการแต่งกายยอดเยี่ยมอีกค่ะปีนี้ก็ทะลุเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบล้านค่ะในช่วงสถานการณ์โควิดของเราก็จะมีกูต้าชิฮาดะโคชิชิฮาดะโคชิไฟเบอร์แล้วก็จาเซนต้าค่ะแล้วก็ยังมี cosmetic อีกด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าปกติก็มาทุกปีอยู่แล้วสำหรับชิฮาดะ แต่ว่าคือทุกปีก็คือแจกจุกอยู่แล้ว ก็ดีใจแล้วก็อยากให้ชิฮาดะอยู่แบบนี้กับตัวแทน แล้วก็ดีกับตัวแทนแบบนี้ไปนานๆค่ะ ลูกค้าให้การตอบรับดี เพราะว่าด้วยความที่สินค้าดีมีคุณภาพ ก็เลยทำให้ลูกค้าประจำก็เข้ามาซื้อต่อเนื่อง แล้วก็ลูกค้าใหม่พอได้รับการบอกต่อเขาก็เข้ามาลองแล้วเขาก็ประทับใจกับสินค้าทำให้ตัวแทนแต่ละคนขายดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ก็ดีใจครับ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งครับที่ได้รางวัลนะครับ ก็โบนัสก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ ก็ดีใจกับตัวแทนในทีมด้วยนะครับ ก็หลาย ๆ คนก็ได้โบนัสมากขึ้นทำยอดขายได้มากขึ้น ถึงแม้เราจะผ่านวิกฤตโควิดกันมานะครับ ก็ทุกคนก็ยังขายกันได้ดีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าคุณภาพของสินค้าเราจริงๆครับ
ค่ะก็สำหรับปีนี้นะคะยอดขายก็คือโควิดก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะก็คือยังได้ยอดที่แบบเหมือนเดิมแล้วก็ได้ยอดเพิ่มมากขึ้นโบนัสปีนี้ก็ได้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะเวลาทุกครั้งที่มาจะประทับใจมากเลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างแบบอัดแน่นจัดเต็มทั้งแบบอาหารการกินทั้งกิจกรรมทุกอย่างเลยค่ะ
ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่พี่นิดแล้วก็ชิฮาดะเลือกผมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับก็ขอให้ยอดขายปังๆแล้วก็ขอให้โควิดทำอะไรแบบทำอะไรไม่ได้แบบนี้ไปตลอดเลยนะครับขอให้ยอดขายร้อยล้านตลอดเลยนะครับก็ผมเป็นคนที่ทำงานหนักนะครับแล้วก็เวลาพักผ่อนเนี่ยน้อยครับแล้วทำให้ผิวผมอาจจะหมองคล้ำหรือว่า ไม่กระจ่างใสแต่พอได้ทานกลูต้าไปเนี่ยก็ทำให้ผิวดีขึ้นแล้วก็กระจ่างใสขึ้นครับ
จริงๆแล้วปีนี้นะคะก็บอกเลยว่าเอ่อเป็นปีที่สถานการณ์โควิดหลายๆคนคงรู้ดีนะคะแต่ว่าเอ่อสถานการณ์โควิดก็ไม่สามารถที่จะทำลายสินค้าคุณภาพอย่างชิฮาดะได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะปีนี้นะคะบอกเลยว่าเรามีนะคะการตลาดอัดแน่นนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งป้ายบิลบอร์ดรายการทีวีแล้วก็รถเมล์นะคะบอกเลยว่าปีนี้แน่นแน่นแน่นอย่างแน่นอนสำหรับใครที่อยากเป็นตัวแทนนะคะสินค้าคุณภาพที่นำเข้าผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะที่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำมากที่สุดก็อย่าลืมนะคะฝากชิฮาดะไว้ด้วยนะคะเพราะว่าของเรายังมีสินค้าทั้งหมด ห้า ตัวเลยหนึ่งนั่นคือกลูตาชิฮาดะสองจาเซนต้านะคะสามโคชิไฟเบอร์นะคะช่วยในเรื่องหุ่นนะคะแล้วก็โคชิเอเวอรี่เดย์และแถมยังมี cosmetic อีกด้วยค่ะสินค้าของเราทั้งห้าตัวนี้มีคุณภาพแล้วก็ปีนี้หลังจากเดือนเมษาไปเราอัดแน่นแน่นอนใครที่อยากมีรายได้นะคะมีโบนัสแบบนี้ก็สามารถสมัครตัวแทนให้กับ dealer นะคะแล้วก็ตัวแทนทั่วประเทศไทยค่ะ